สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพลังงานในชีวิตประจำวันตอน พลังงานที่ใช้แล้วหมดไป ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับพลังงานที่ใช้แล้วหมดไปกันก่อนเลยนะคะ พลังงานที่ใช้แล้วหมดไป คือพลังงานที่ได้จากทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในปริมาณจำกัด ซึ่งวันหนึ่งสามารถหมดไปได้แต่ไม่สามารถเกิดขึ้นใหม่ หรือสังเคราะห์ทดแทนกันได้ เนื่องจากเกิดขึ้นไม่ทันความต้องการ เพราะต้องใช้เวลานานนับร้อยปีเพื่อสร้างขึ้นใหม่ สามารถแบ่งออกเป็นสองประเภท ตามลักษณะการเกิดพลังงาน 1. พลังงานสิ้นเปลืองที่เป็นฟอสซิล และพลังงานสิ้นเปลืองที่ไม่ใช่ฟอสซิล หรือพลังงานนิวเคลียร์ แหล่งพลังงานที่ใช้แล้วหมดไป 1. ปิโตรเลียม หรือน้ำมันดิบ เป็นน้ำมันดิบที่ได้จากหิน เกิดจากการสลายตัวของสารประกอบอินทรีย์ เช่น ซากพืช ซากสัตว์ และแร่ธาตุบางชนิดที่สะสมทับกันเป็นเวลานาน จนกลายเป็นของเหลวที่อยู่ใต้ผิวโลก ทั้งบนบกและในทะเล 2. ก๊าซธรรมชาติ เป็นเชื้อเพลิงที่อยู่ในรูปของก๊าซ ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น มีส่วนประกอบคือ มีเทน อีเทน โพรเพน บิวเทน เพนเทน และกำมะถันในปริมาณที่ต่ำมาก มักพบในเหมืองถ่านหิน บริเวณบ่อแก๊ส และใต้ดิน 3. ถ่านหิน คือหินชนิดหนึ่งที่สามารถติดไฟได้ โดยเป็นตะกอนที่เกิดจากการสะสมทับถมกันของซากพืชในลุ่มน้ำ หรือแอ่งตะกอนน้ำตื้น ตามธรรมชาติเป็นเวลาหลายร้อยปี นิวเคลียร์ เป็นพลังงานที่ประกอบด้วยอนุภาคโปรตอนและนิวตรอน เกิดจากการแตกตัวหรือการรวมตัวของนิวเคลียส ภายในอะตอมจะถูกปลดปล่อยออกมาในรูปแบบของความร้อน และพลังงานรังสี ยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สำหรับวิดีโอพลังงานในชีวิตประจำวัน ตอนพลังงานที่ใช้แล้วหมดไป หากเพื่อนๆ คนไหนที่ชื่นชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไป ขอบคุณค่ะ